สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาคุยกันค่ะ สักพักหนึ่งเราคุยกันเรื่องของกันแดดแล้วนะ เป็นเรื่องของกันแดดอากาน่าผสม barberry fish seed oil วันนี้จะคุยเรื่องของการปกป้องผิว ก็ตัวที่จะมานำเสนอก็คือโคลนมาส์กหน้าจากถ่านลาวาโมร็อกโกลาวาเคลาซูนะคะ อุดมไปด้วยคุณค่าธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นออร์แกนิกนะคะตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวเสีย เขาจะมีการป้องกันอย่างไร นี่ค่ะ ลักษณะของตลับของเขาเป็นอย่างนี้ ขนาด หนึ่งร้อย กรัม ราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาท และมาดูตัวนี้ของเขาเลยนี่ฮะ ละเอียดยิบเลยเป็นผงถ่านลาวา มีส่วนผสมของทรายซิลิก้าแมกนีเซียมนะคะ สังกะสีนะคะเขามีดีอย่างไรช่วยคุณอย่างไรบ้าง ช่วยตอบโจทย์คุณอย่างไรบ้าง ได้เป็นข้อๆไปเลยนะ หนึ่งเลยลดการอักเสบของผิว อักเสบของผิวบางคนจะมีปัญหาเรื่องวัยรุ่นสิวบางคนสิวขึ้นเต็มหน้าเลย เต็มหน้าผาก เต็มแก้ม เต็มอะไรเลย ไปใช้ยา ใช้อะไรทุกอย่างแล้ว มันไม่ดีขึ้น มันยิ่งทำให้เขาแบบแพ้ไปใหญ่ เพราะว่าบางคนเหมือนแพ้สเตียรอยด์ เขาก็จะช่วยโดยการคุณพอกหน้า คุณผสมเนี่ยฮะ ครึ่งช้อนชา เนี่ยนะฮะ ครึ่งช้อนชาผสมน้ำธรรมดาหรือน้ำน้ำมันสไลด์ ใส่ถ้วยเล็กๆ กวนให้เข้ากันแล้วคุณพอกทิ้งไว้ทั่วหน้าเลย ถึงคอด้วย ถ้าคนผู้สูงอายุช่วยหมดเลยนะคะ จับเวลาไว้ สิบถึงสิบห้า นาที และมันช่วยอะไรคะ เรื่องช่วยผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วก็คือพวกสิวอักเสบสิวนั่นนะคะ พอเรา พอตอนที่เราพอกทิ้งไว้แล้ว เราล้างออก มือเราตอนที่เราไปพอกอะมือเราจะต้องโดนใช่ไหมคะ มือเราไปล้างยังนุ่ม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 แบบ พอล้างหน้าหน้านุ่มนุ่มแล้วสะอาดมากๆ หน้าสะอาด Grandmom พี่พิไลพรพอกถึงคอ แกนบางครั้งก็เรียก Grandmom เนาะในเพจจะเป็น Grandmom ค่ะ ก็จะพอกทิ้งไว้แล้วล้างออกหน้ามันจะนุ่มสะอาดมาก ช่วยเรื่องของสัตว์เซลล์ผิวที่ตายแล้วคือพวก ผิวที่เป็นสิวนะคะ แล้วก็เรื่องของผิวเนียนนุ่ม นุ่ม นุ่มนุ่มชุ่มชื่นแบบผิวแบบสะอาดมาก แล้วก็เพิ่มคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นทำให้ผิวเราเนี่ยไม่ไม่แห้งกร้านเวลายิ้มแล้วไม่มีแตกลาย ก็คือมันยืดหยุ่นได้ทำให้คอลลาเจนใต้ผิวเนี่ยมันแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมา ทำให้เวลายิ้มแล้วก็ไม่มีร่องไม่มีอะไรนะคะ ปรับรูขุมขนบางคนรูขุมขนห่างโล่เลยเนี่ยฮะปรับรูขุมขนให้กระชับ ผิวก็จะเรียบเนียนนะคะ ผิวสะอาด แล้วก็คนที่หน้ามัน มันก็จะช่วยเรื่องดูดซับความมัน บางคนอย่างก่อนแล้ว Grandmom ก่อนจะมาใช้พวกชุดอากาน่า มันทีโซนหน้าผากมันจมูกมัน มันทีโซนและร่องตรงนี้มันย่องเลย พอตั้งแต่มาใช้อากาน่าครบเซตของออร์แกนิกปุ๊บหน้าไม่มันเลยได้แต่หน้า วาวใสนะคะแล้วก็แต่งหน้าทนมากริ้วรอยเมื่อก่อนมีตอนนี้ริ้วรอยก็เยอะลดไปเลยแล้วค่ะแล้วก็สิวฝ้าเคยมีฝ้าประมาณนี้ก็ลดลงหรือค่าหัวบัตรข้าวต้นบัตรนะคะแล้วตรงนี้ไม่มีเลยนะซับก็ไม่มีมันติดมาเลย แล้วคุณเคยได้คำว่าดีท็อกผิวไหมเพราะคุณเคยได้ยินคำว่าดีท็อกลำไส้ ดีท็อกอวัยวะส่วนล่างใช่ไหมฮะแล้วก็บางคนมีปัญหากลิ่นปากก็จะดีท็อกปากด้วยน้ำยาต่างๆตอนนี้เขาเรื่องของดีท็อกผิวก็คือ เราปกติเราจะใช้เช็ดเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนแล้วก็ล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้าหรือไม่สบู่น้ำน้ำนมอูฐที่เราใช้อยู่ แล้วก็ถึงจะมาพอกหน้าอาบมาร์กหน้าก่อนอาบน้ำสัปดาห์ละครั้งสองครั้งแล้วแต่ความสะดวก เป็นการดีท็อกผิวทำให้ผิวเราได้ความสะอาดอย่างล้ำลึกเลยแบบมันสะอาดในรูขุมขนเราจะอะไรเนี่ยจะเกลี้ยงเลย แล้วคุณก็จะนอนคุณอาบน้ำเสร็จคุณจะนอนคุณก็ ล้างหน้าอ่าคุณก็ argan oil บาร์เบอรี่แล้วก็ เช้ามาก็กันแดดตามไปเลยนะคะ Grandmom ลองใช้แล้วพี่ลองใช้แล้วเนี่ยประมาณ อ่าตลับหนึ่งอันเนี้ยนี่คือตลับเปล่าแล้วที่พี่ใช้หมดพี่ก็จะเก็บกล่องไว้เผื่อไม่ลูกค้าสนใจจะขอแบ่งพี่ก็จะแบ่งไป ก็ตกประมาณห้าเดือน ห้าเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบวัน อันนี้ตลับหนึ่งร้อยกรัม ร้อยกรัมสี่ร้อยห้าสิบตกครั้งละสามบาท ครั้งละสามบาทคือเราตักมาครึ่งช้อนช้อนครึ่งช้อนชาผสมน้ำหนึ่งช้อนชาก็ประมาณ ครั้งหนึ่งก็ทิ้งไว้สิบนาทีถ้าเจอปัญหาหน้าแดงไม่ต้องตกใจ เพราะว่าหลังจากล้างหน้าหน้าทำไมมันแดงเพราะมันเป็นปฏิกิริยาของทรายซิลิก้าที่อยู่ในโคลนทำปฏิกิริยาไอออนิกกับของเสียในร่างกายมันจะดูด พวกเซลล์ที่ตายแล้วพวกสิ่งสกปรกพวกไขมัน พวกสิวที่มันอุดตันแบคทีเรียต่างๆออกมานะคะหลังจากคุณล้างหน้าสักพักหนึ่งมันก็จะหายเป็นปกตินะคะ ก็เนี่ยค่ะ มันคุ้มค่าคือ หัวใจหลักของของอากาน่าของเรานะคะอากาน่าเราเนี่ยมีตัวแทนทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย บางครั้งก็ทุกอำเภอทั่วโลกเนื่องจาก ซี อี โอ เราเป็นคนไทยแต่เป็น ไปแต่งงานกับชาว โมร็อกโกแล้วก็ ทำกิจการ ทั้งหมดเป็นของอากาน่าในประเทศโมร็อกโกก็คือเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศเราอันเดียว ก็คือมันเป็นหนึ่งก็คือความปลอดภัย safe เป็นออร์แกนิกก็คือออร์แกนิกตั้งแต่ดินและน้ำที่ปลูกต้นอาร์แกนหรือทุกอย่างมัน ที่เก็บเอามาจาก ความบริสุทธิ์ของของของสกินแคร์ แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพของการใช้คือใช้แล้วหน้าคุณจะลดริ้วรอยปรับรูขุมขนให้กระชับเรียบเนียนหน้าไม่มันไม่ย่องสิวฝ้าลดลงริ้วรอยไม่มี ผิวที่คุณเป็นสิวอักเสบสิวอะไรก็จะลดลงลดลงจนกระทั่งผิวคุณเกลี้ยงเก่าแล้วไม่ทิ้งหลุมร่องรอยหลุมเป็นแบบ เป็นหลุมเป็นอุกกาบาตมันจะทำให้ผิวคุณเรียบเนียนได้นะคะ ในราคาเพียงสี่ร้อยห้าสิบพี่บอกคุณแล้วว่าใช้ประมาณห้าเดือนก็ตกวันละสามบาทเท่านั้นเองทักมานะคะที่เพจพี่พิไลพรในกลุ่มซื้อขายออนไลน์หรือธุรกิจนครสวรรค์หรือ เพจ Grandmomอิ้นได้พี่ก็ลงทั้ง YouTube ด้วยแล้วก็ หรือไม่ก็ศูนย์ แปด แปด เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า หกถ้าเข้ามาหาต้องการก็เดี๋ยวพี่ก็จะ จัดการส่งให้ได้เลยนะคะมีตัวนี้มี tester นะเป็นซองเล็กๆให้ทดลองใช้หรือบางคนก็ก็อยากได้ไว้ติดตัวเวลาเดินทางไปที่นั่นที่นี่ไม่ต้องพกไอ้นี่ไปก็คือเอาซองไปเวลาผสมน้ำกลางคืนพอเสร็จจากประชุมเขาก็มาพอกหน้าทิ้งไว้นะคะ สวยสะในราคาไม่แพงและปลอดภัยนะคะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินประหยัดแล้วก็ผิวสวย นะคะเรียกหาเรียกใช้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ